นี่ครับสำหรับเพลี้ยแป้งนะครับ ก็ วิธีกำจัดไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ นี่ครับถ้าเราไม่รีบกำจัดนะครับเดี๋ยวเขาก็จะลามมาหาต้นอื่นนะครับ ก็ไปดูวิธีการกำจัดกันง่ายๆครับด้วยสิ่งนี้เลยนะครับ นี่นะครับนำไม้ขีดไฟไปนะครับห้าก้านนะครับ ก็เอาไปแช่น้ำไว้นะครับ ห้าถึงสิบนาที แล้วเขาก็จะหัวไม้ขีดนะครับก็จะละลาย อ่าในหัวไม้ขีดนะครับเขามีสารกำมะถันนะครับก็ อ่าทำให้เมื่อเราฉีดพ่นไปที่ อ่า เพลี้ยแป้งนะครับ เขาก็จะตายไปในที่สุดนะครับ ก็ทำการหักแล้วก็เอาไปแช่น้ำมาเลยนะครับ ครับแช่ไว้ห้าถึงสิบนาทีแล้วเขาก็จะละลายนะครับ แล้วก็นำ เศษก้านไม้ขีดออกนะครับแล้วก็ เอาไปผสมกับ น้ำยาล้างจานหนึ่งช้อนนะครับ ต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับก็ทำการฉีดพ่นได้เลย ครับเมื่อหัวไม้ขีดไฟเราละลายน้ำ นะครับก็จะออกเป็นสีแดงๆลักษณะนี้ครับจากนั้นก็ทำการเท น้ำยาล้างจานลงไปเลยครับ จากนั้นก็นำไปผสมน้ำนะครับหนึ่งลิตรที่เรา เตรียมกระบอกฉีดไว้นะครับ ครับแค่นี้นะครับเราไม่ต้องไปหมักนะครับให้เสียเวลาครับก็สามารถ ผสมกันเสร็จ ก็ สามารถนำไปฉีดพ่นได้เลยนะครับก็ ฉีดพ่นได้ประมาณ ห้าวันต่อครั้งนะครับ ครับถ้าใครอยากได้กระบอกฉีดสวยๆลักษณะนี้นะครับก็จะมี ที่ใต้คลิปนะครับ ก็มีลิงก์เข้าไปดู ค้นหามากมายนะครับก็สามารถเข้าไปดูแล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ ก็จากนี้ไปแล้วก็นำไปฉีด พ่นตามที่ มะเขือเราเป็น เพลี้ยแป้งนะครับ ครับนำไปฉีดพ่นเลยนะครับ นี่ครับส่วนน้ำยาล้างจานนะครับเขาก็มีสารลด อาการตึงผิวนะครับทำให้เมื่อเพลี้ยแป้งโดน น้ำยาล้างจานเราไปทำให้ ตัวเขาก็จะแห้งลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ในที่สุดก็จะตายนะครับ นี่ครับแล้วก็ถ้าต้นอื่นที่ยังไม่เป็นเพลี้ยครับก็สามารถฉีดป้องกันไว้ได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าถูกใจก็กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ